สวัสดีค่ะซอฟค่ะโอ้คลิปนี้นะคะเป็นวิดีโอเวอร์ชันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะถ้าทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะคะบนมือถือลองปัดซ้ายปัดขวาจะดูได้ทุกทิศทุกทางเลยค่ะในคลิปนี้นะคะซอฟจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นซ่อนแอบแบบที่เราเคยเล่นด้วยกันมานานนานมาแล้วนะคะแล้วก็คิดถึงอยู่บ้านมานานมากมีโอกาสได้ออกมาด้านนอกบ้านบ้างเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะชวนทุกคนมาเล่นด้วยกันนะคะกับซ่อนแอบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ห้างสรรพสินค้า MEGABANGNA ค่ะวู้ฮู้ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ MEGABANGNA ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาเล่นซ่อนแอบ สามร้อยหกสิบ ด้วยกันในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนไปเล่นซ่อนแอบที่ไหนในห้าง MEGABANGNA บ้างค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโซนที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาเล่นซ่อนหากันนะคะแบบ สามร้อยหกสิบ นะคะกับโซนเมกะปาร์คค่ะเป็นสวนด้านหลังนะคะที่แบบสวยมากทุกคนลองปาดดูรอบๆอ่าตอนนี้เนี่ยเป็นวิดีโอ สามร้อยหกสิบ นะคะซอฟนี่จะอยู่มุมนี้นะแต่ทุกคนเนี่ยอยากเห็นมุมความสวยความกว้างเนี่ยหมุนหมุนดูได้เลยนะคะซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะหรือจะแบบพาแฟนมาเที่ยวนะคะพาน้องหมามาเดินเล่นก็ได้นะคะหรือว่าจะมาออกกำลังกายปั่นจักรยานนั่งสวยๆโอ้ได้หมดเลยคือมุมดีมากแจ่มปะล่ะให้ทุกคนดูรอบๆก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวซอฟจะไปแอบแต่แอบตรงไหนดิฉันจะไม่บอกทุกคนพร้อมไหมคะถ้าทุกคนพร้อมเล่นซ่อนหากับซอฟแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมค่ะทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์บอกว่าพร้อมแล้วหุยหุยอ่าพร้อมแล้วหุยหุยถ้าพร้อมนะทุกคนคะต้องเริ่มจากการปิดตาก่อนเลยค่ะปิดตาแน่นๆนะ เอาละนะ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง แอบไหนเนี่ยหนึ่ง เปิดตาได้ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับรอบแรกที่ลองหากันไปหาเจอไหมคะว่าซอฟอยู่ตรงไหน <laughs> ใครที่เจอเนี่ยกดไลค์กันสักคนละหนึ่งทีนะคะคอมเมนต์บอกว่าเจอแล้วเจอแล้วแต่ว่ารบกวนอย่าเพิ่ง spoil เพื่อนๆนะคะเผื่อใครเขามาตามหาซอฟเนี่ยเจอ spoil เดี๋ยวรู้หมดว่าซอฟอยู่ตรงไหนค่ะ ด่านต่อไปพร้อมแล้วค่ะทุกคนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคนหลับตาเอาละนะสิบ เก้า แปด เจ็ด หกไอ้สมนับเร็วไปปะนะสี่สามสองหนึ่งเริ่ม เป็นไงกันบ้างหาเจอหรือเปล่า หาเจอหรือเปล่า ยากหรือง่ายยังไงไหนคอมเมนต์บอกหน่อยใครเจอซอฟคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ารอบที่สองเนี่ยหาซอฟเจอด้วยแต่รบกวนอย่าเพิ่ง spoil นะคะว่าซอฟอยู่ตรงไหนขอบพระคุณมากเลยค่ะเอาล่ะรอบต่อไปค่ะด่านต่อไปเนี่ยก็รอพร้อมแล้วนะคะถ้าทุกคนพร้อมนะคะสูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ ทุกคนปิดตา อืมดีมากค่ะทุกคนเอาละนะซอฟวิ่งไปซ่อนกันนะ เอาล่ะทุกคนพร้อมไหมคะ สาม สอง หนึ่ง เปิดตาได้ ปรบมือให้เลยค่ะสำหรับใครที่หาซอฟเจอมาแล้วทั้งสามครั้งนะคะโอ้โหตอนนี้นะคะเหนื่อยกันหรือยังคะน่าจะยังไม่เหนื่อยเนอะกำลังถ่ายเพลินๆเลยนะคะสถานที่ก็ออกจะสวยด้วยนะเอาละค่ะถ้าใครที่ยังหาไม่เจอเนี่ยลองวกกลับไปหาใหม่นะคะแต่ถ้าใครหาเจอแล้วอยากจะลุยกันต่อกับด่านต่อไปเนี่ยด่านต่อไปพร้อมแล้วทุกคนปิดตาลงค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองพร้อมนะหนึ่งเริ่ม ไอ้ มันยังง่ายหรือมันยังยากนะฉันเดินมาตรงนี้บ้างดีกว่าเอ๊ะเป็นไงอะแสงมันย้อนนะเราย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงดีกว่า <laughs> เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับสี่ด่านที่ผ่านไปไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายใช่ไหม <laughs> เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมนะคะด่านต่อไปก็พร้อมแล้วค่ะให้ทุกคนนะคะวอร์มมือค่ะวอร์มมือแบบนี้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วด่านต่อมากำลังจะเริ่มในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละค่ะเริ่ม ทุกคนเหนื่อยยังซอฟวิ่งไปทั่วเริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ยแต่ว่าสนุกอยู่ค่ะยังอยากเล่นกับทุกคนต่อบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยหาซ่อนแอบเนี่ยง่ายนะซอฟว่าซอฟว่าสีหัวซอฟเนี่ยค่อนข้างจะเด่นอยู่นะมองปึ๊บปึ๊บไกลๆนี่มันต้องเจอกันบ้างล่ะเด่นขนาดนี้สีผมเอาละค่ะรอบต่อไปทุกคนพร้อมไหมคะตอนนี้เนี่ยซอฟเตรียมด่านรอไว้เอ๊ะแถวไหนยังไม่บอกเดี๋ยวปิดตาแล้วเปิดตาเราจะได้เจอกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยทุกคนหลับตา เฮ้ยเอาละทุกคน ซอฟว่าซอฟแอบได้ละหาที่แอบได้ละทุกคนพร้อมไหมเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม เริ่ม <laughs> จะหาเจอเปล่า นี่จบไปแล้วนะคะกับด่านที่ผ่านมาเนี่ยหาซอฟเจอหรือไม่เจอยังไงไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเอาล่ะเกมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะเรายังมีด่านต่อไปอีกทุกคนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย location ก็พร้อมแล้วค่ะซอฟจะไปแอบที่ไหนกันนะเอาล่ะถ้าพร้อมปิดตา อุ้ยตรงนี้เหรอเออซ่อนตรงนี้ก็ไม่เลวนะ เอาแล้วนะทุกคนอย่าแอบดูนะ อ่ะพร้อมละ สาม สองหนึ่งเริ่มเกม หาเจอเปล่า เฮ้เฮ้ หาเจอไหมนะ หาเจอไหมนะ <laughs> เออสนุกอ่ะซอฟชอบจังออกมาเล่นแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นซ่อนแอบกับซอฟแบบนี้เหมือนกันคอมเมนต์บอกซอฟเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิด feedback ดีเพื่อนๆอยากดูอีกซอฟเนี่ยจะได้ไปสรรหาพื้นที่นะคะหรือสถานที่มาเล่นซ่อนแอบแบบนี้สามร้อยหกสิบกับเพื่อนๆอีกนะคะอ่ะพูดแบบนี้เนี่ยคลิปยังไม่จบค่ะเพราะด่านต่อไปเนี่ยรอทุกคนอยู่แล้วค่ะถ้าทุกคนพร้อมนะคะทุกคนปิดตา เก่งมากค่ะ เอาแล้วนะ พร้อมไหม จะเริ่มใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดตาได้ หาเจอเปล่า โอ้โหทุกคน สุดยอดอะหาซอฟเจอได้ยังไงอะนี่ยังไม่เหนื่อยกันเหรอคะอ่ะถ้าทุกคนยังไม่เหนื่อยเล่นกันต่อนะมาก่อนเริ่มเล่นกันต่อในด่านต่อไปนะคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้เผื่อใครยังไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดแชร์ช่วยกดกันสักหน่อยเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต้นใหม่ๆต่อไปจะได้หาอะไรสนุกๆมาเล่นกับทุกคนอีกนะคะมาด่านต่อไปพร้อมค่ะเอาละค่ะทุกคนปิดตา โอ้โหด่านนี้บอกเลยว่าสนุกนะคะไม่ธรรมดาแน่นอนนะทุกคนพร้อมนะคะหนึ่งสอง สามเปิดตาได้ โห <laughs> วิ่งไปมาหลายที่แล้วเนี่ยทุกคนยังไม่เหนื่อยอีกเหรอเก่งจังอะหาซอฟเจอด้วยเจอได้ไงอะแล้วว่าเราแอบเนียนแล้วนะเนียนไหมไม่มั่นใจงั้นซอฟขอแก้มือดีกว่ารอบนี้เนี่ยรับรองว่า <laughs> หาไม่เจอแน่นอนบอกเลยหาไม่เจอแน่นอนนี่เป็นไงคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะเอาละรอบนี้ปิดตาค่ะ พร้อมนะคะห้าสี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆเปิดตาได้ค่ะ หาเจอกันหรือเปล่ากับด่านที่ผ่านไปนะคะอ่าใครที่หาเจออย่าเพิ่ง spoil เพื่อนนะคะส่วนใครที่ยังหาไม่เจอลองย้อนกลับไปหาดูดีๆนะว่าเอ๊ซอฟได้แอบอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้แดดสวยมากอยากแวะเที่ยวถ่ายรูปแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราขอเล่นกับทุกคนต่อกันดีกว่าทุกคนพร้อมเล่นต่อไหมคะยังเล่นไหวกันอยู่ไหมถ้ายังไหวนะคะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อค่ะกับด่านต่อไปทุกคนปิดตา ด่านพร้อมแล้วค่ะถ้าทุกคนพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้
เอาละฮะ เราก็อยู่กันในโซนเมกาฟู้ดวอล์กนะครับ โซนนี้ก็จะเต็มไปด้วยอาหารชั้นเลิศและของขายอีกมากมายนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้น เป็นโซนที่ไม่ติดแอร์นะครับ มีบันไดเลื่อนเต็มไปหมดเลย ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็ เรียนเชิญนะครับ โซนนี้เมกาฟู้ดวอล์กสวัสดีเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับ คุณจะต้องหาคุณโสภิรสกรให้เจอนะครับ โอ้ยเสียงดัง
อ้าวหาซอฟเสร็จแล้วเหรอหาเสร็จแล้วเหรอเร็วจังอะทำไมหาเก่งจังอะหาเจอไหม บางคนก็เจอบางคนก็ยังไม่เจออะคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะว่าที่ซอฟแอบเนี่ยมันยากหรือมันง่ายหรืออยากได้ยากกว่านี้หรืออยากได้ง่ายกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ด่านต่อไปพร้อมแล้วค่ะพร้อมลุยเล่นกันต่อไหมคะวันนี้เราจะจัดเต็มกับทุกคนมากๆเลยนะคะเล่นกันต่อเลยดีกว่าไหมเออเล่นกันต่อเลยดีกว่านะคะเอาทุกคนปิดตาก่อนซอฟไปแอบ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเกม
รอบนี้นะฮะฉันจะมาอ่านกรสุภาพให้ฟัง สุภาพแค่ไหนต้องถามใจเธอดูนะสวงสวรรค์ชั้นกวีลุจีรัตน์ ผ่องประพัดพลอยหาวพราวเวหา พริ้งไพเราะสนอกันวรรณนา สมสมยาอะไรนะ ทำไมต้องสมสองรอบอะ เป็น double สมยาแห่งสวรรค์ชั้นกวีได้ไหม อ่าอิ่มอร่อยเอ้ยอิ่มอารมณ์ชมสถานวิมานมาศ อันโอไคเห่า
เย้เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการเล่นซ่อนแอบ สามร้อยหกสิบ ที่ห้างเมกะบางนานะคะโอ้โหสนุกมากเลยไหนในทุกๆด่านที่เราเล่นด้วยกันไปเนี่ยคอมเมนต์บอกซอฟหน่อยว่าใครเจอซอฟด่านไหนหรือไม่เจอยังไงบ้างแต่ที่สำคัญค่ะอย่าเพิ่ง spoil นะคะอยากชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาเล่นด้วยกันเยอะๆเพราะถ้า spoil เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดหนุก <laughs> เอาละค่ะถ้าทุกคนชอบนะคะการทำคลิป สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะสามารถ support สนับสนุนการทำรายการแบบนี้ได้ง่ายๆเพียงแค่ช่วยกันกดไลค์ค่ะกดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์บอกสักนิดว่าชอบนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอฟและทีมงานมีกำลังใจฮึบสู้อยากทำต่อไปอ่าสำหรับวันนี้ค่ะก็แดดใกล้ตกแล้วกำลังหิวข้าวขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาเล่นด้วยกันก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่อง softpomz ช่องนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราไปกันนะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ไปไหนต่อดีหิวข้าวแล้ว